สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักและชื่นชอบกับตัวเลขทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปหวยฮานอย ประจำวันที่ 15 เดือน 7 ปี 63 นะครับ เมื่อวานหวยฮานอย เกิดอุบัติเหตุ VIP 3 ตัวไม่ได้หมุน แต่มีเลขออกมา 061 ทั้งที่ไม่ได้หมุนเลยนะครับ ก็ไปตามนั้น รู้ๆกันทั่วประเทศ สำหรับวันนี้ผมจะลงให้2ฮานอยนะครับ2ฮานอยก็มีพิเศษไม่ได้ทำ3ตัวนะครับไม่ได้ทำ3ตัว ส่วน VIP ทำ3ตัวให้นะครับ ต้องขอเรียน และขอบอกไปยังสมาชิกทุกท่านนะครับ สมาชิกทุกท่านที่อยู่ในไลน์ของผมนะครับเนื่องจาก โทรศัพท์ของผมเสีย ไลน์หายหมดครับไลน์หายหมด เวลาท่านไลน์มามีเสียงแต่เปิดไม่เห็น แต่เปิดไม่ได้นะครับมีแค่เสียงเปิดไม่เห็นหน้าคน ไม่เห็นหน้า ก็ขอให้เข้าทางไลน์ ใหม่นะครับขอให้ท่านอ่านคอมเมนต์ ใต้คลิปด้วยนะครับว่าไลน์เป็นไลน์อะไร ขอให้เข้ามาทุกคนนะครับยกเว้น ลายธงชัยมหาลาภยังเหลืออยู่นะครับลายธงชัยมหาลาภเพราะยังอยู่อีกเครื่องหนึ่ง สำหรับ พิเศษวันนี้นะครับพิเศษ วันนี้ก็มี29 23 27 24 28 93 97 94 98 37 34 38 74 78และ84นะครับ วิ่ง4กับ9นะครับวิ่ง4กับ9แต่เขียนเป็น0เขียนให้ใหม่ วิ่ง4กับ9นะครับ ลูดวิ่ง <coughs> VIP พิเศษเมื่อวานเข้านะครับแต่ผมไม่ได้ทำ3ตัวก็เลยไม่ได้ลงให้เพราะว่าผมไม่มีเวลา ไปซ่อมโทรศัพท์สักครึ่งวันก็ยังมันยังกู้ไม่ได้เพราะมันเป็น iPhone กู้ไม่ได้ เมื่อวานเข้า2ตัวล่างนะครับ เข้า2ตัวล่าง ส่วน ธรรมดาเข้าทั้ง2ตัวล่างและ2ตัวบน แต่3ตัวไม่ได้ทำนะครับ ส่วน VIP หลุดครับเมื่อวาน VIP หลุด สำหรับ VIP วันนี้ เลขเด่นก็มี451นะครับ451 2ตัวก็มี60 69 64 61 65 90 91 94 95 50 51 54 10 14และ04นะครับและ04วิ่งรูด ก็4กับ5ครับ4กับ5หนักเท่าๆกัน หนักเท่าๆกัน เน้นไปที่45 56 14 95อีกชุดหนึ่ง อีกชุดหนึ่งอ่ะ10ก็แล้วกันนะครับ ส่วน3ตัว มีชุดเสริม2ชุดนะครับมีชุดเสริม2ชุด มีชุดเสริม2ชุด แคปไว้นะครับแคปไว้ วันนี้มีแค่พิเศษและ VIP นะครับบ้านผมยังไม่เสร็จจริงๆเนี่ยบ้าน ของยังรกลุงลังอยู่เลย ไอ้ข้างหน้าเสร็จไปหน่อยประตูยังไม่ได้ใส่ ประตูยังไม่ได้ใส่นะครับเนี่ยยังไม่ได้ฉาบเดี๋ยววันนี้ว่าจะฉาบ อิฐบล็อกก็ยังเหลือไม่ได้โกหกเลยครับผมไม่ว่างจริงๆ ถ้าบ้านผมเสร็จ เมื่อไหร่ เพื่อนๆสมาชิกและ ทุกๆท่านที่เข้ามาดู ก็จะได้ตัวเลขเยอะขึ้นนะครับ ผมจะทำคลิป เกือบทุกวัน อย่างวันนี้คราวที่แล้วหวยรัฐบาลผมให้ตัว ดับ บนทุกหลักกับดับหลักร้อยไปนะครับส่วน วันนี้ มีดับ รัฐบาลนะครับดับหลักสิบบน ดับหน่วยบน ก็ เดี๋ยวงง ครับ ใครที่จดไว้ เมื่อคราวที่แล้วจดเพิ่มเติมนะครับ จดเพิ่มเติม แล้วก็ แยกแยะให้ถูกนะครับว่า ดับ10ดับหน่วย ดับร้อยดับ10ดับหน่วยมีอะไรบ้างแล้วเอาดับทุกหลักมาใส่ ข้างหลังดับร้อยดับ10ดับหน่วยนะครับจะได้เลขดับเยอะขึ้น เยอะขึ้น ถ้าดับจริงดับหมด ท่านก็ถูกแน่นอนครับถูกแน่นอน เมื่อท่านถูกผมก็ถูก นะครับการทำต้องทำแบบนี้นะครับไม่ใช่ว่าไม่เอาดับทุกหลักมารวมนะครับต้องรวม เอามารวมกับดับหลักร้อยดับหลักสิบดับหลักหน่วย แล้วจะเหลือไม่กี่ตัวครับจะเหลือไม่กี่ตัวและเหลือไม่กี่ชุด และจะเน้นตรงด้วยนะครับจะเน้นตรงด้วยแต่ว่าทุกอย่าง ต้องมีโต๊ะสำรองครับ น้อยบ้างมากบ้าง คลิปนี้โปรดดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ หวยมีผิดมีถูกใครจะรู้ ไม่ใช่มีผิดมีถูกอย่างเดียวนะครับ ปัจจุบันนี้หวยมีล็อก มีล็อกด้วยนะครับ กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่ติดตามชมอย่าลืมนะครับสมาชิกขอให้ไลน์ไปที่ ID ไลน์หวยเด็ดขั้นเทพ 094 089 0963 นะครับ084 064 089 0963 นะครับ064 089 0963 ID ไลน์ กลุ่มใหม่นะครับกลุ่มใหม่แต่ว่าทำมานานแล้ว กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ